สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญารัตน์ เสลพล โรงเรียนน้ำสวยวิทยา จังหวัดหนองคาย การประกวดอ่านออกเสียงภาษาไทย ขณะพระองค์เสด็จมาใกล้เบญจคีรีนครคือราชคฤห์ เป็นเวลาจวนสิ้นทิวาวาน แดดในยามเย็นกำลังอ่อนลงสู่สมัยใกล้วิกาล ทอแสงแผ่ซ่านไปยังสาลีเกษตร แลละลิ่ว เห็นเป็นทาง สว่างไปทั่วประเทศ สุดสายตา ดูประหนึ่งมีหัตถ์ทิพย์มาปกแผ่อำนวยสวัสดี เบื้องบนมีกลุ่มเมฆเป็นคลื่นซ้อนซับสลับกัน เป็นทิวแถว ต้องแสงแดดจับเป็นสีระยับวับแวว ประหนึ่งเอาทรายทอง ไปโปรยปราย เลื่อนลอย ลิ่วลิ่วเรี่ยเรี่ยราย ลงจดขอบฟ้า ชาวนาและโคก็เมื่อยล้าด้วยตรากตรำทำงาน ต่างพากันดุ่มดุ่ม เดินกลับเคหสถาน เห็นไรไร เงาหมู่ไม้อันโดดเดี่ยวอยู่กอเดียว ก็ยืดยาว ออกทุกทีทุกที มีขอบปริมณฑลเป็นรัศมีแห่งสีรุ้ง อันกำแพงเชิงเทินป้อมปราการที่ล้อมกรุง รวมทั้งทวารบถทางเข้านครเล่า มองดูในขณะนั้น เห็นรูปเขาได้ชัดถนัดแจ้ง ดั่งว่านิรมิตไว้ มีสุมทุมพุ่มไม้ ดอกออกดก โอบอ้อมล้อมแน่นเป็นขนัด ถัดไปเป็นทิวเขาสูงตระหง่าน มีสีในเวลาตะวันยอแสง ปานจะฉายเอาไว้ เพื่อแข่งกับสีแสงสีมณีวิเศษ มีบุษยราคบัณฑวัน และกองแก้วโกเมน แม้รวมกันให้พ่ายแพ้ฉะนั้น พระตถาคตเจ้าทอดพระเนตรภูมิประเทศดังนี้ พลางรอพระบาทยุคลหยุดเสด็จพระดำเนิน มีพระหฤทัยเปี่ยมด้วยโสมนัสอินทรีย์ ในภูมิภาคที่ทรงจำมาได้แต่กาลก่อน เช่น ยอดเขากาลกูฏ ไวบูรยบรรพต อิสิคิลิ และคิชกูฏ ซึ่งสูงตระหง่านกว่ายอดอื่น ยิ่งกว่านี้ทรงทอดทัศนาเห็นเขาเวภาระ อันมีกระแสธารน้ำร้อน ก็ทรงระลึกถึงคูหาใต้ต้นสัตบรรณ อันอยู่เชิงเขานั้นว่า เมื่อพระองค์ยังเสด็จสัญจรร่อนเร่แต่โดยเดียว แสวงหาพระอภิสัมโพธิญาณ ได้เคยประทับสำราญพระอิริยาบถอยู่ในที่นั้นเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะเสด็จออกจากสังสารวัฏเข้าสู่แดนศิวโมกขปรินิพพาน